ข่าวดราม่าทะเลาะกัน3 ปีใช่ไหม
จริง
จริงไหม
กดจริงกดจริง
จริงเหรอทำไมอะกดเรื่องอะไรอะ
โกรธจริง
ก็ ได้
<laughs>
<laughs> มันก็เรื่องงานนิดหน่อยครับไม่แบบก็มีอะไรที่แบบ เราทัศนคติ
เรื่องงานแหละ
อ่ะเรื่องงานเรื่อง
ไม่ตรงกัน
มองไม่ตรงกัน
งาน
อ่า
แล้วก็เดินใช้อารมณ์ตอนนั้นใช้อารมณ์เป็นตัวนำไง
เป็นช่วงราหูเข้า
ไอ้นี่ก็ชอบใช้อารมณ์ไอ้นี่ก็เป็น
ก็แบบ
<laughs>
5 4 3 2ฉันวางปุ๊บปุ๊บปุ๊บพี่หนึ่งเขาก็วางปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทำไมหาย อ่ะ จริงเหรอ
จริงๆแล้วไม่โทรมาแบบ
แล้วก็เลยแบบ
ไม่รับสาย
แล้วทำไมหายโกรธ
<coughs> ก็เลย มันก็ด้วยอารมณ์สุนทรีพาไป
จริงๆ จริงดังอ่ะ
นี่ เดี๋ยวก่อนอารมณ์โกรธก็สุนทรีพาไปอารมณ์ดีกันก็สุนทรีพาไปมันเป็นเพราะอะไร
อะไรอ่ะเออ แล้วอารมณ์ดีกัน ไม่อยากรู้ตอนดีเลยอะตอนโกรธอะรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นเรื่องงานเม้งเม้งเม้ง
เพิ่งดีกันไม่
ไม่หรอกคือจริงๆเราไม่ได้โกรธกันหรอกค่ะแต่เพียงแต่ว่าด้วยทิฐิอ่ะด้วยแบบ
อ่า
เออจริงจริงจริงมีทิฐิ
ด้วยต่างคนก็ต่างจะมีพี่หนึ่งก็จะมีความแบบฉันก็หนึ่งลงวิทย์นะอะไรอย่างเงี้ย
เอ อฉันก็ดัง
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต่างคนต่างมีของอะไรอย่าง
พันกรนะอย่างเงี้ยเหรอ
อ่
นี้ป่ะ
เอ
มันมีแบบ
า
อ
ไม่ยอมกันอะไรอย่างนี้ป่ะ
มันมี ต่างฝ่าย
คือ
มันก็
นิดนึง
ด้วยความที่เราสนิทกันตั้งแต่เด็กด้วย
เออเออเออ
ใช่ใช่
ใช่มันก็คือจะมีความนั้นก็จะเป็นน้องเล็กอยู่แล้ว
คือ
อ่าอ่า
ด้วย
ถ้าไม่สนิทอ่ะก็จะไม่โกรธกัน
อ่าเข้าใจ
ขนาด
ขนาดนี้
ใช
นี้
อืม
อ่า
่
ครับ
อืม
งอนแหละใช้คำว่างอน
ใครง้อใครอะครับ
มี
อืม
เขา
คือ
<laughs> จริงๆอ่ะเพิ่งดีกันไม่ถึง2 เดือนนี้
ใครง้อใคร
โอ้โห
ดังโทรมา
ดังโทรไป
อ่า
แต่ว่าใช้เบอร์ใหม่
ครับ
ก็เลยรับ
อ๋
อ๋
เพราะว่า
อ
อ
เปลี่ยนเบอร์ใหม่
เออ
แล้วพอได้ยินเสียงดังแล้ว
ใช่
อ้าว
ยังไงอะพี่หนึ่ง
ชิบหายแล้ว <laughs> ก็รับไปแล้วอ่ะ
เออ
เออแล้วต้องยังไง
ก็ต้องรับไปแล้วอ่ะ
เอาก็รับไปแล้ว
กูก็
เออ
ก็คุยกันแต่ว่า
ไม่รู้จะเออ
ก็คือจริงๆแล้วเราเป็นเด็กเราก็ต้องขอโทษพี่เขาก่อนแหละ
เออจริงครับ
อ๋อ
จะถูกหรือผิดยังไงนางก็ต้องขอโทษไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับคือ
ครับเออ
เพราะพี่หนึ่งก็แก่กว่าดัง
ขอโทษคำเดียวอ่ะ
แก่กว่าดังเป็นหูหลายสิบปีอ่ะ
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
<laughs> ก็แค่ขอโทษคำเดียวผมก็แบบมันก็ปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ใช่ฮะ
ครับปลดล็อกเลย
เออเออเออ
อืม
ตีท้ายครัว